ครับ ตอนนี้กำลังมา อ่า ไร่นาสวนผสม กำลังจะไปปลูกตะไคร้นะครับ แต่ข่าก็ปลูกได้นิดหน่อยแล้ว ตอนนี้ก็จะไปปลูกตะไคร้ อันนี้ก็เป็นหญ้าให้ตั๊กแตนนะครับหญ้าตั๊กแตนข้างหน้านี่เป็นพริก เป็นตะไคร้ก็อยู่ข้างในข้างนี้ไอ้ที่ปลูกใหม่อยู่ตรงนั้นนะ ปลูกใหม่ อยากทายมาตั้งกี่เดียว
วันนี้คุณตาจะพาไปทำอะไรคะ
จะปลูกตะไคร้จะปลูกตะไคร้นี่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 พันธุ์มันพันธุ์พันธุ์ตะไคร้นะ นี่ นี่ขุมที่เตรียมไว้ใส่ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยแล้ว
ค่ะ
นี่ ขุมที่เตรียมไว้เพราะว่าปลูกตะไคร้กันดินทรุด กันดินที่มันทรุดอยู่ข้าง แต่ข้างข้างข้างบนนี้ก็จะจะปลูกข่า นี่ข้างบนนี้จะปลูกข่าตรงนี้ปลูกตะไคร้ เนี่ยปลูกมาได้นิดหน่อยแล้ว แต่ที่ปลูกมาคือแบบนั้นเลยนี่ ไอ้ตัวนี้จะเป็นขาข้างล่างเป็นตะไคร้ อันนี้เป็นคลองไส้ไก่ที่ลูกเขาทำให้เราก็ทำแบบเศรษฐกิจพอเพียงไร่นาสวนผสม